เอออยากเลย
เอาจำจำจำ
เอาเร็ว
เอาจำจำจำ
คุณเล็กไอ้ครับนะ
เอาเล็กเล็กไปเลยแน่คิดเออ มาที่ส่วนกระจายคนเดียวนี่กูคืนนี้
เออถ้าใกล้ตายเผื่อนกับมึงไหม
เออเอาจ้ะ กูชื่อว่ากูตามหนำมันสะดอกโลมาเนี่ยกูอยาก
แม่เอ้ยนี่ได้กรอได้พอดีไอ้แซม
เออกูชวน
ปันนี้ตาตายเหลือเกิดไม่เลยนี่ อาตีตาในดีเฮ้ไปแต่ว่าถ้ามึงเกิดไม่ไอ้ตนไอ้ไอ้ไอ้เทมนะ
ใช่
ไอ้ปากเหมือนเดิมแต่ว่าถ้ายังไม่ตายก่อนปันนี้ถ้ากูมีวิธี
ทำซื้อคน
มาเอาเนื้อที่แก้มบงกูไปผิดปากกัน เสียสละ
เลยเห็นไหมมันน้ำเรียนเลยปาก
ก็ป้าได้ไอ้เทพเออ
อันนะ
เออ
เออ
แม่
เอ๊ะตำบลต้องอย่าไปคว้างเขา
เออ
เออ
พอเดแม่เดลูกอีข้าวมานัง
เด็กเข้ามานั่ง
มานี่มานัง
เข้ามามานั่ง
มานังทำฟัน
เรียกทับมาพัน
ฟันฟันฟัน
พัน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 
ฟันไฟพระตอก
ได้พันพระโต
ปานุฟตอก
พระโตพระโต
เห็นไหมว่าเคยควัก
ไอ้หมวก
เอาเอาเอาใจมันหวาพลื้อแล้วใจมันเป็นแล้ว
เอาฟันไฟพระตอก
โตพระโต
เห็นไหมว่าเคยควัก
แห่ว่าเคยควัก
เคยนี่เคยควัก
เคยควัก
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 แว่นรอกกองแว่นรอกกองฟันหน้าไฟพระตอกเห็นไหมว่าเคยควักแว่นรอก
เอาว่าพันนาไปพระโตแม่ว่าเคยควักเคยรอกบ้อง เคยควักรอกบ้องเลยโนเคยควักเคยรอกบ้องบ้านแล้วไปกะทอกแม่ว่าเคยควักเคยรอกบ้อง
เดี๋ยวไปไป
เอ๊ะเอาอย่างนี้นะ พวกส่วนราชครูเป้
มัน
ซึ่งวันนี้
เออเร่งเร่งกี่เร่งกี่
ตอนไม่คิดว่าไอ้ยับปรีตรงนี้
ใช่
เอาเรื่องเรื่องยังไม่คิด
ราชครูหมดเลย
โน้ โจโจ้โนออกมารำคือช่วยเป็นเทวดาไอ้นี่ก็กรอนนี่ราชครูเป็น
เป็ดเลย
แล้วถึงมาให้ไอ้นี่เป็นแม่เพลง
ค่ะ
มึงทีบกูอะไรกูหน่อยนี่มึงทีบกูเลย ตบกูเลยก็ได้ตบกูเลยก็ได้
มันเป็นความต้องการของมันมันเล่งร่างโรงผีก็ว่าอีกูไอ้กูเป็นแม่บอสเพื่อว่าที่ทุนรับ
อยู่กับราชเวียนน้อยดาวรุ่งด้วย เล่นซิดราเติมเออ โยบัตรยอม
ไม่ได้เซ็ต
โลกไฟราชุ
สวัสดีพี่ไม้ไอ้น้องจะ
ว่าก็ไม่กลับ เอ้ยออกมาไหม ออกมาไหมเร็ว พระเวลาลวงลิบหน้าน้องมาเวอใกล้จะตีสิบครึ่งแล้ว
ลวงลีบ